ว้าว แม่มด เอาพัสดุมาส่งให้ณชาแล้วนี่ไง เนี่ยโรงเรียนแม่มด เอา คฑาวิเศษมาส่งณชาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีคาถาอะไรบ้างนะครับโอ้ยเข้าบ้านลอยเข้าบ้านเราไปแล้วนู่นนู่น เลยณชากับแม่มาเร็วมาหยิบไปเร็ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแม่มดที่กระทรวงแม่มดส่งอะไรมาให้ณชา
โอ้ย
กล่องอะไรอ่ะเอ้ยเอาเข้าไปดูข้างในบ้านดีกว่าปะ
กล่องอะไรเนี่ยเราไปเปิด เข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าโอ้โหไปเร็ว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 เนี่ยเต็มกล่องเลย
ไปแกะในบ้าน อะไรคะมีอะไรบ้างคะ อะไรนะอะไรนะ คฑาวิเศษเหรอไหนเป็นยังไง
โอ้ ปีกนางฟ้าด้วย
โอ้โหเพียบเลย
โอ้
ไหนแม่ดูซิมีอะไรบ้างคะ
อันแรกปีกนางฟ้าน้อยค่ะ
โอ้โหปีกนางฟ้าเหรอ
ปีกนางฟ้าเอานางฟ้าเอาอาชา
มีคาถาอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะ ที่คาดผมค่ะ
อ๋อ
โอ้คาถา
นี่เป็นอุปกรณ์เอาไว้ปราบสัตว์ประหลาดของณชานี่นาใช่ไหม
โอ้โห เยอะแยะเลย
ไหนดูซิไหนดูซิมีไม้โอ้โหอะไรเนี่ย ไม้คฑาวิเศษของณชาหรือเปล่า
โอ้
โอ้โหไม้คฑาวิเศษนะ
ว้าวอันแรกเป็นคฑาสี ขาว
สวยจังเลยไหนพ่อดูใกล้ๆสิครับ
อุ้ยคาถาเพชรนี่เป็นคาถาแห่งความรักแน่ๆเลย
คาถาอะไรอะสวยจังเลยสีชมพูด้วย
เป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ
โอ้ไหนดูสิ
ว้า ว
ไหนดูสิ หันมาทางนี้สิครับไหนกดให้พ่อดูสิครับ ว้าวโอเค ต่อไปต่อไป
ต่อไปอุ้ย
นี่ไงคาถาสีบลูที่ฉันอยากได้หรือเปล่า
อุ้ย คาถาพระจันทร์เสี้ยว
อ๋อสีบลูสีบลู
ต้องเป็นเวทมนต์แห่งจันทราแน่ๆเลย โอ้โหอันนี้เป็นสีฟ้านะคะ
ดึงอันนั้นออกยังอ๋อหันไปพ่อดู
โอ้โหอาหารให้พ่อดูด้วยค่ะ
โอ้โหสวยจังเล
ชอบไหมคะลูก
ย ไหนหันข้างหน้าให้พ่อเลยสิคะ กดสิคะ ว้ายสวยมากเลยตัวเนี้ย โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
แม่ทำไมกระทรวงเวทมนต์ส่งคาถาพิเศษให้ณชามาเพียบเลยอ่ะ
ณชาทำไมเขาส่งมาให้ณชาเยอะจังเลยคะเพราะณชาปรับไซเรนเฮดหรือเปล่าคะ
ณชาปราบไดโนเสาร์กับไซเรนเฮดแล้วก็สัตว์ประหลาดเพียบเลยใช่ไหม
ใช่เปล่า ใช่ไหมคะ
เขาเลยส่งมาให้ใช่ไหมโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นโอ้โหคราวนี้อันใหญ่เลยนะ
อันใหญ่อันใหญ่
อันนี้ต้องปราบไซเรนเฮดตัวใหญ่ๆได้แน่ๆเลย
โอ้โห โอ้โหอันใหญ่มากเลยอะ
ถือไหวไหม
กระทรวงเวทณชาจะถือไหวไหม
ไหวไหมเนี่ย
กระทรวงเวทมนต์นี่แบบว่าลงทุนสร้างมากเลยนะ โอ้โห
กระทรวงเวทมนต์นะคะ กระทรวงหรือกระทรวงพ่อมนต์ก็ไม่
กระทรวงพ่อกับกระทรวงแม่นะฮะ โอ้โหดูสิ สวยมากเลยอ่ะอันนี้เป็น
จะถือไหวไหมเนี่ย
รูปอะไรบ้างอ่ะโอ้โห
ที่ไว้
มีไฟโอ้โหถือไหวไหมเนี่ย
อ้าว
กดแล้วมันจะมีเสียงไหมเนี่ย
อันนี้ต้องใช้ถ่านค่ะพ่อ
อ้าวพัง พัง
ใส่ถ่าน ไม่พังค่ะอันนี้มันไม่ใช่แบบอันเก่าไม่ต้องใส่
<laughs> อ๋อเดี๋ยวพ่อเอาถ่านมาใส่ให้นะ อ่ะเจ้าหญิง
ต้องเอาถ่านมาใส่ค่ะ
โอ้มีอีกไหมเนี่ยแม่หมดหรือยังคะ
อุ้ยยังไม่หมดค่ะ
ยังมีอีกยังมีอีกเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นกระทาอะไรครับนะคะอันนี้เป็นสีบลูนะคะ
โอ้โห
แต่เป็นกระทาใหญ่
อีกอันนึงเหรอ อือหือ
กระทรวงเวทมนต์กระทรวงนี้ใจปั้มจังเลยนะคะ
อันนี้มีเสียง
พอเอฟมาเยอะลูก คราวนี้แหละสัตว์ประหลาดตัวไหนก็สู้ณชาไม่ได้แล้วล่ะณชามีไม้คฑาวิเศษเยอะขนาดนี้ โอ้โหข้างบนสีแดงด้วยนะ ไหนดูสิ ว้าวยกขึ้นสูงๆ
ช่วยพ่อดูสองอันเลยถือสองอันเลย
โอ้โหนี่มันดรัมเมเยอร์ชัดๆเลยนะ
โอ้โห ถือไหวไหมคะ
โอเค
ไหว
เอาแม่ใส่ชุด โอ้ยจิ้มตาโอ้ยเอาไปหาหมอไหม
โอ้ยจิ้มตา มันหนักเกินไป
ไม่ระวังใช่ไหม
เอาอันเล็กนะ
น้องชาต้องถืออันเล็กเดี๋ยวให้แม่ถืออันใหญ่ เดี๋ยวพ่อซื้อชุดให้แม่ใส่ด้วย
เอาค่ะ
โอ้โหแม่ทำหน้า
ค่ะมา
โอ้โห
พร้อมไปปราบหรือยังคะ
พร้อมจะไปปราบสัตว์ประหลาดหรือยังลูก
แต่ก่อนที่เราจะไปปราบเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะคะว่าแต่ละคฑาใช้ทำอะไรได้บ้าง
เรายังไม่รู้เลยนะว่า แม่มดส่งคฑาวิเศษมาเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวแม่ไป หาคู่มือมาก่อนนะคะ
โอเค แต่ว่าตอนเนี้ย คนป่าไม่สนใจแล้วนะสนใจแต่คฑาเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหยแม่ชามีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่เห็นพิง
สีอันนี้อันเก่าใช่ไหมอันนี้รุ่นเก่าใช่ไหมลูกรุ่นเก่าอันนี้อันใหม่อันใหม่ มีคฑารูปอะไรบ้างแม่แนะนำสิคะแนะนำให้พ่อฟังหน่อยสิคะ
คฑาหัวใจค่ะ
หนึ่งอัน
อันนี้เป็นคฑาอะไรคะนะคะ
คฑารูปอะไรคะ
รูปอะไรคะ
รูปพระจันทร์ very good เลย
อันนี้รูปอะไรคะ
ต่อไป
ได้
ได้
ไดมอนด์โอ้โห
โอเค
ต่อไปต่อไป
เป็นรูปอะไร
อันนี้รูปอะไรข้างบน
รูปอะไรข้างบนรูปอะไร
รูปอะไรรูปมังกร
รูปมงกุฎ
อันนี้มันอันใหญ่ไปหรือเปล่าลูกเหมาะกับณชาไหมเนี่ยอีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันนึง
อันนี้เป็นรูปมังกร
นี่ค่ะตรงกลางอะลูก
ไหนดูสิ ตรงกลางเป็นรูปอะไรคะ
กลางสีแดงเนี่ยรูปอะไร
สีแดงอ่ะรูปอะไร
รูปอะไร
รูปอะไรรูปอะไร
รูปอะไรคะ
รูปดาว
รูปดาวโอ้นี่นะครับ
รูปดาวโอเค
ข้างในมันจะต่างกันใช่ไหมโอเค
แล้วอันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรกระทะผีเสื้อ
รูปผีเสื้อนะคะ
โอเค อ่ะแม่
และสุดท้ คฑาวิเศษที่เราใช้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เนาะมันเริ่มจะเสื่อมสภาพและเวทมนต์มันเริ่มน้อยแล้ว Nacha ลองกดสิ
อันนี้รูปบ้าคนนี้
มาโพนี่ Nacha ลองกดสิคะกดให้พ่อดูสิคะมันยัง เห็นไหม โอ้โหไฟมันเริ่มน้อยแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อเวอร์ชั่นใหม่มานะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองให้แม่ลองดูอ่านคู่มือก่อนนะเราจะได้รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะ โอเคงั้นคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะ
โอเคค่ะ
โอเค
น้องณชาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายก่อนค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องวายณชาด้วยนะครับ
แม่เราสีไหน
เราจะมาดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยแต่ละอันเนี่ยคาถามันทำอะไรกันได้บ้าง
แม่เอาสีไหน
โอเคบ๊ายบายครับ